หายหายครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับแอด GamMariano นะครับ วันนี้แอดจะมาสอนโหลดแอป Bilibili นะครับ โดยปกติเนี่ยแอป Bilibili ที่เป็นแอปดูอนิเมะนะมันจะโหลดได้เฉพาะใน Android เท่านั้นนะครับ แต่วันนี้แอดจะมาสอนโหลดใน
No.
iOS นั่นเองครับผม ซึ่งวิธีที่แอดจะมาสอนเนี่ยง่ายมากๆครับ จริงๆนะมันจะมีวิธีที่โหลดโดยเปลี่ยนภูมิภาคใน App Store ให้เป็นประเทศจีนนะครับผม ซึ่งนั่นมันจะเป็นวิธีที่ยุ่งยากไปหน่อยครับ ซึ่งวันนี้แอดมีวิธีอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายมากๆเลยครับผม โดยวิธีนี้แอดได้ใช้ก็คือ แอดจะใช้เจ้าแอปแอปหนึ่งในการดาวน์โหลดเพื่อเป็นตัว launcher นะครับผม อันดับแรกนะครับให้ไปที่ App Store ก่อนเลยครับผม เสร็จปุ๊บให้ search คำว่า TestFlight ครับผม อ่า แอปแรกเลยนะครับผม หน้าตาเจ้าแอป TestFlight จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ มันจะเป็นแอปเอาไว้ test พวกโปรแกรม beta อะไรประมาณนี้ครับผม ก็กดดาวน์โหลดมานะครับผมปึ๊บพอดาวน์โหลดเสร็จแล้ว
Okay.
หน้าตาก็จะได้มาเป็นแบบนี้ ให้กดเข้าไปข้างในครับผม กดอนุญาตนะครับผม และกดดำเนินการต่อนะครับผมเสร็จปุ๊บตอนแรกเนี่ยมันจะยังไม่มีแอปให้ test นะครับผม เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ใต้ description นะครับ ให้ทุกๆคนกดเข้าไปที่ลิงก์นี้นะครับผม พอกดเข้าไปที่ลิงก์นี้นะครับ มันจะขึ้นขั้นตอนให้เราคลิกแบบนี้นะครับผม ให้เราคลิกที่ตรงนี้ครับ ขั้นตอนที่สองเข้าร่วม beta ตรงนี้ครับแอป Bilibili กดเข้าร่วมการทดสอบครับ มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้ทุกๆคนกดตอบรับไปนะครับผมพอกดตอบรับปุ๊บ มันก็จะขึ้นแอป Bilibili ให้ดาวน์โหลดใน TestFlight นั่นเองครับ ก็สามารถกดติดตั้งได้เลยครับผมอ่า เสร็จปุ๊บเราก็จะได้แอป Bilibili มาเป็นที่เรียบร้อยครับผม เสร็จการติดตั้งแอป Bilibili ใน iOS iPad iPhone นั่นเองครับ เราเข้ามาดูข้างในกันเลยครับ จะขอเปลี่ยนแนวเป็นแนวตั้งนะครับ เพราะว่าแอปมันเป็นแนวตั้ง กดอนุญาตไปนะครับผม กดถัดไปและกดเริ่มทดสอบครับผม ซึ่งแอปมันจะยังเป็นเบต้าอยู่นะครับ อาจจะมีบั๊กมีอะไรบ้าง แต่ก็ไม่น่ามีอะไรมากนะครับ
Okay.
มีอนิเมะหลายเรื่องเลยนะที่มี แอล ซี ใน Bilibili นะครับผม
Wow!
สำหรับคลิปนี้ครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการโหลดแอป Bilibili ใน iOS นั่นเองครับผม ถ้าคุณผู้ชมชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอดด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับ สวัสดีแอด GamMariano ขอลาไปก่อนครับ สวัสดี สวัสดีครับ